สบายดีเด้อทุกคนต่อ อี พี สองพี่น้อง สุเพิ่นก็มาแต่ตลาดแหละเนาะก็ฮอดจากจักโมงสายแฮงแล้วพี่น้องก็สิเตรียมเฮ็ดกินให้เขาก็ค่อยวางเด้อเรือลูกตื่นมันยังในกระเป๋า
สบายดีเด้อพี่น้อง กุ้งกับปลาหมู
โอ้ หุ่งกับปลานิลกับหมูกับปุ้นพ่อพี่น้องมากินกับตำบักหุ่งอ่านอีหลาก็ตื่นมาอุสแพนก็หิวขึ้นมาก่อน เมนูตำบักหุ่งเมนูปลานิลต้มปลาก้อยปลา หมูเฮ็ดอะไรคั่วเอาติดาดซี้นหมูบ่ พี่น้องก็สิเตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยเนาะเพราะว่า มันก็สายแล้วพี่น้อง น้ำไผนี่
กูก็ซื้อมันอยู่ที่ของ
เออ เรายังบ่ได้ขึ้นบ่เพิ่นเราขึ้นมาจักได้เพิ่นว่าให้แล้วกระปุ้นจักโลนั่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องสิบห้าคน
พอดีเป๊ะว่าติ
ผักหญ้าข่าขิงผักกินกับบักหุ่งผักใส่ก้อยปลาสารพัดพี่น้อง ผักหอมบัวใส่ขั่วหมู ปลาจักโลซะหมูจักโล
หมูสองโล
ปลาเด้อค่ะ
ปลาโล
ปลาหาโต ไว้เงินจัง
ปลาห้า ห้าตัว
ไปเฮ็ดน้ำกระปุ้นกิน
เอาไว้เด้อ
อ่ะ
อยู่เรือนนะเออเห็นน้ำข้าวปุ้นกินบ่มีดอก ปิดเอาอยู่นะ
เมื่อนี่พ่อมาเฮ็ดซอยมันบ่ทันเด้อพอเดียว เฮ็ดก้อยปลาก้อยหยัง
บอกแล้วติไปบอกแล้วติ ไปบอกเรานะแพน บอกว่ามาซอยเฮ็ดก้อยปลามาซอยคั่วปลา
ถามว่าเออ
โอ้ยเฮาก็นอน เมนูปลาเฮ็ดกว่าจะแล้วก็ส่ำคั่วเป็ดคั่วไก่แล้วพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาดนอยู่ก้อยปลานิล ก้อยปลานิลตำบักหุ่งต้มปลา ว้าปลามีแต่ตัวใหญ่ๆตัวละโลกว่าจังนี้เนาะ
ปลาตัวละโล
มันยังบ่ตายอยู่เนาะมาแต่เฮิงไกลเติบ
สดๆ
ปลาสดๆพี่น้อง แล้วก็แม่ค้าอยู่ลาวอันบ่มีได้แบบว่าให้เขาเจ้าอัน เฮ็ด เฮ็ดเป็นอันนั้นให้เนาะ คือว่าแล้วเราสิเอามาก้อยเราก็ต้องมาแล้วเองเนาะ นี่พี่น้องแพนไปบอกพ่อให้มาคั่วปลาซอยมันบ่ทันมันต้องใช้เวลาเฮิงเนาะแล้วก็สาวแพนเพิ่นก็ บอกแล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาอีกเพราะเพิ่นเอาน้ำ เอาน้ำ น้ำปั่นหรือว่าน้ำอิหยังไปให้แม่กับพ่อเพิ่นนะ เพิ่นก็เลยสิไปบอกพ่อมาซอยคั่วปลาแล้วเพิ่นก็จั่ง เพิ่นก็สิมาซอยเฮ็ด เตรียมเครื่องตำบักหุ่งแล้วก็หมูมีไว้นำพี่น้องเอ้ย น้ำใช้เบิดข้อยจั่งสิไปตักให้เพิ่นเนาะข้อยส่วนข้อยบ่ว่างเลยเบิ่งลูกพี่น้อง ขูดเกล็ดไว้ท่าแล้วบักนาวเครื่องตำบักหุ่ง
คนเฮาน่ะขึ้นมาบอกอีพ่ออีแม่บอกให้เราขึ้นมาโลดแล้วก็ให้เรามาเอาอีนาง มีคนเกี่ยวอยู่บ่ต้องเกี่ยว
พี่มันปักมือด้วยนะมัน ไม่อ้อยไผ่กับบ่กล้าพันบ่พันดอกเดียวมันก็ติดเองมันเพราะว่า ยันมิวกี้ มิวกี้เฮาก็นอนยันมิวกี้ตื่นคำตื่นนี่ก็เป็นซอยเวียกยังบ่ได้เลยนะ นี่ยังว่านอนเนาะพี่น้องบ่ฮู้สินอนเฮิงแล้วเพราะว่าบ่เคยนอนเฮิงนอนแป๊บเดียวเลย ไปหาอันขุดข่าขุดอันตะไคร้มาเท่านั้น นี่ก็กำลังเร่งรีบเฮ็ดอาหารอยู่พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สาวแพนล้างผัก เตรียมสับมะฮุ่งล้างผักไว้ เอาผักบุ้งมาเติมอีกบ่ดีพี่น้อง มิวกี้ก็นอนคราวเดียวนึงตื่นแล้วเขาว่าสิไปหาบน้ำไป เอาอัน หัวสิไข่กับผักบุ้งมาเนาะ แล้วก็นี่ข่าขุดอยู่สวนใกล้ๆนี่ค่ะแต่ว่าหัวสิไข่อยู่หนองเนาะ กับผักบุ้งก็อยู่เที่ยงใหม่ หักลงหันพอแรกอีดอกไม่หันค้างสั้นกะ ดอกบ่เลยพี่น้องส่วนทั้งผู้ กลมๆน้อยๆนักน้ำกระทั่งน้ำก็พอแห้ง คนอีกก็พอแห้ง ขับผู้เดียวบ่ทันพี่น้องให้พ่อเพิ่นขึ้นมา ครัวนำ ผู้หนึ่งจัดการสิ้นหมูผู้หนึ่งจัดการปลาผู้หนึ่งจัดการ ผัก หมักหอกหุ่ง ค่อยก็จัดการ <laughs> มิวกี้ ส่วนค่อยก็จัดการมิวกี้ นอนตดบ่ไหวมินตื่นเลยบ่นาง คราวเดียวหนึ่งตื่นเลยฮอดบ่สิบนาที ว่าสิไปตักน้ำตักในเอาผักเอาหมี่มา ที่ได้เฮ็ดหยังนี่ฮะบ่นาง นอนบ่ค่อยเฮิงดอกพี่น้องกลางเว็น นอนบ่เกินสองเทื่อเบิดมื้อเบิดเว็นนอนสองเทื่อ เทื่อละนิดละหน่อยพู้นเพิ่นนอนกลางคืนกลางคืนกินนอนกินนอน ไปเท่า อันไม้นี่เฮียงได้ปะปะปะอุ้มไปเบิ่งกับเจ้าเห็ดหยังปะ อุ้มไปเบิ่งกับเจ้าเห็ดหยังปะ กิ้งเกือกกิ้งเกือกเมื่อยความแล้วงองลงหัวถึกไม้บ่นะ โอ้ บ่อนเพิ่นคว่ำเลยนี่ ปูผ้าให้หมุนเวียนบ่นะ ว้าวปะ จับมาเพิ่ม เอาเพิ่มหน่อยพี่ ผักกินกับตำหุ่งแหน่กินกับก้อยปลาเนี่ย ทางนะกะ กำลังเฮ็ดกินอยู่ ว่าหยัง ต้มปลา พอเพิ่นกำลังซอยปลาน้องก็มืดๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้หม้อต้มปลาพี่น้อง
อืม บ่ กลัวมึง
แล้วก็ต้นหน้าพ่อเพิ่นสิก้อยซอยเนาะ
ก็ได้ใส่ ปลาใส่นี่ก็ได้เนาะแบ่งกันพอ
อืมเดียว
เบิ่งเพิ่นยิ้มใส่โทรศัพท์ ไผน่ะไผน่ะอยู่ในกล่องสบายดีไหมลูก สบายดีไหม ไผน่ะ เออเออแม่นบ่อีหล่า เข้าสุดได้เข้าสุดได้ยืนได้นี่ สบายดีป้าลุงคุณตาคุณยายสิ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 เมื่อยความแล้วอุ้มพี่น้อง โอ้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  เบิ่งเด้อของยาย
ชับหน่อยหนึ่งเข้าไป
มันบาง
น้อยแต่โลอีก
มันหุ่งปุ่มมันบางหุ่งยาวหน้านา
หมดแหละอยู่
มันเหิมแหงเนาะ
ซับยาก
ควันไฟอุกลุกอยู่น้องมิว โอ้พี่น้อง พอประจอนเพิ่นก็ ก้อยปลาเนาะ น้ำหม้อต้มปลาพี่น้อง ตุ้ยตุ้ยตุ้ย โอ้หนาวมีหนาวหนาวอยากดินจอกอ่ะจอกสีเขียวๆ สิกินน้ำแล้วนี่ สิกินน้ำป่ะ เราตาตีเราแนม
เฮ็ดยังอ่ะ
ไปพวก
เฮ็ดยังอ่ะกินน้ำบ่ฮะ เออกินน้ำ บ่ กินน้ำบ่
ตายตื่นตูม ใส่โอผู้ผู้จอกผู้บด
เออ
ลวก ลวกจักหน่อยนึง
ยิบมันสุกนะ
บ่เผ็ดบาทเดียวแล้วนะ
ลวกบาดเดียวเราเลย
เออเอาบาทเดียว
ชุบบาทเดียวแล้วบ่ต้องรีบดอก กินดู กินบ่น้ำ
น้ำหอมทำกินโล อย่าแหนมกินฮะ แหนมยังกินโล
เสือคอเปียกเลย
ใช้ขี่
เฮ้ยพูดถิ่มเบิดละพ่อสะ พ่อ พ่อหรือพ่อ
ขี่มันทำไว้กินเอง
เออ ไปเจ็บผิงก็จะจำกินเองก็กินอาหารได้ก็จะจำบ่เบิดดอกสาขีป่า อีนางนี่ด้วยสะอีนางนี่อีนางออกมาชื่อๆบ่มีเวียกว่ะนะ ฮะ อีนางบ่มีเวียกว่ะ อ่ะอ่ะดู
ใครละบอส
อืม
ออกจ้อยลงไปเอาขึ้น
อืมตองที่มีเพื่อนเนาะ
เอามัน
และเดี๋ยว
เออ
เขามุ่งหน้ามาทางเดียวกันเลย
จักโมงแล้ววัน
สิบเอ็ดโมง
หอมมันนะหอมคือเห็ดน้ำกระปุ้นจะแล้วที่เคยปั่นบางนาว ไปจะเอามีดมาซับบางหงช่อย
เอ้ยเข้าหัวขั้นหัวบ่
หม้อต้มปลา เกาหัวเป็นแล้วได้เดี๋ยวนี้เกาคันหมองไรกันเลย
เอาก่อน
ลวกลายมันก็เละใส่น้ำร้อนลวกเอาเนาะพี่น้อง เนื้อปลา เนื้อปลานิล นี่ใส่น้ำต้มมันจากน้ำต้มแบบนี้ลวกลวกก็ยินลงไปต้ม เห็ดเป็นน้ำต้มสดเก่าอีกพี่น้อง หมักนาวเตรียมใส่ก้อยปลา โอเคเนาะพี่น้องไปซับเอาหุงซอยสะแพนก่อน ป้ามิวกี้ให้ความอยู่ผู้เดียวบ่ฮู้สิได้เฮิงปานใดพี่น้องได้ชั่วคราวแป๊บหนึ่งแหละ
ใส่มะขาม
ซับเอาหุงพี่น้องเอ้ย
ใส่มะเล่นเนาะ ใส่มะเล่นแล้วก็ยาเนาะ ถามเอง ชมอยู่แล้ววะ
มะขามได้สีส้มหมักเล่นบ่ส้ม ช้อยภายในแม่ผักกาดขาวจากใบสองใบ
หุงสามหน่วยซับช่วยกันเนาะพี่น้อง ซับกว่าสิแล้วมากเนาะ
ลายวัดแขน
ลอยเบิดแคนคือบ่ขูดเบิดมากนึง
ทับไปทับมากับ
ตำสุด
ตาลายได้เห็น
ตำสุดก่อนเท่านั้นนะหมากหนึ่ง
สองหน่วย
สองหน่วยบ่พอสุดก่อนสุดนี้สามหน่วยพี่น้อง
ข้านซับสุดหน้าสุดก่อนมาก็ได้
ซับบ่เบิดใช่บ่
อืม
ซับจนตาลายสะแพนเพิ่นว่าเพิ่นสิแล้วมาก แยมเบิ่งอีนางน้อยไปนางน้อยคว่ำ
โอ้
เมื่อยคว่ำปานนี้ก็ให้อุ้มเนาะพี่น้อง
ใส่มา ใส่มะเล่นก็ตา
เออเอาเนี่ยมักเล่นใหญ่ปลูก
เล่นน้อย
มีมักเล่นน้อยกินมักเล่นใหญ่พี่น้อง <laughs> เสียงอึบอับอึบอับบ่แม่นเสียงเด้อพี่น้องเสียงซับบักหุ่งเลย
เออกะเพรา
ปิดบักหุ่งมากะเห็นเปลือกเขียวๆอยู่ทางในเหิมเบิดแล้วพี่น้องมันสิสุกเบิดแล้วเนาะถ้าสุกเบิดก็คือห่วงเบิดแล้วบักหุ่งก็ได้ เพราะว่ายามแล้งมันบ่มากไหม้มันเบิดแล้วเบิดเลยนะ
โคกมันเผาเลย
กกมันเฒ่าแล้ว
ก็ได้ปีแล้วโคกเนี่ยก็เลย
สามปีสามปีกว่าแล้วบ่จ๊ะ
คือว่าคุ้มอยู่เนาะ
อืม
ถ้าแม่นอันอยู่ในวังอันดิน ลุบๆมาล่มแต่เฮิง
ล้มตายแต่เฮิง เห็นบ่ปีนั้นในนานั่นบ่อนน้ำสร้างอะเนาะ หุ่งดกว่ากกมันล่มพ้นตก มากหล่นกองกกได้กระดก ก็เสียดายมักหุ่ง โอเคเนาะพี่น้องข้อยก็ขอตัวสับมักหุ่งก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพู้นแหละ เพิ่นขึ้นมาพู้นแหละก็สิย่อข้าวย่อน้ำเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องก็พาวเตรียมหันเตรียมนี่ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง